ค่อยล้างมืออยู่ทุกคน ค่อยขยำอยู่ ค่อยล้างมือไง พอค่อยจับอะไรปุ๊บ ค่อยนิสัยไม่ดี พอค่อยจับอะไรปุ๊บ ค่อยก็ไปล้างมือปั๊บ เอาลงกระทะโคเลโคเลกันไหม ไปลงกระทะโคเลโคเลก็จบไลฟ์พอดี <laughs> เดี๋ยว โอ้ย ยุง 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 กลับบ้านไปกินไข่เจียว กินไข่เจียว ปลาดุกฟูค่อย มันไม่ฟู เพราะมันขาดแป้งฟู ขอโทษนะคะทุกคน มา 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 ค่อยจะไปโคเลโคเลในกระทะแล้วนะ ตอนนี้ ไปปรุงในกระทะ น้ำจิ้มค่อยทำแล้ว รอชมนะ รับรองแซ่บ ไป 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 ไปในกระทะก่อน ค่อยปรุงในกระทะเรียบร้อยแล้ว โอ๊ย ขอโทษ เวียนหัวนะทุกคน <laughs> วิน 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 นี่ นี่ ค่อยน้ำจิ้มค่อยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะน้ำจิ้มอ่ะ ค่อยจะเอาปลาดุกมาลง ใส่เลย <laughs> ใส่เลย ใส่เลย ค่อยทำสุกทุกอย่าง ใครจะกลับไปกินไข่เจียวก็กลับไปนะคะ <laughs> น้องแคท นี่ค่อยใส่เข้าไปแล้ว ใส่เข้าไปแล้วนะคะ ค่อยปรุงเรียบร้อย ดู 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 เป็นตาแซ่บไหม ค่อยไม่ราด ค่อยคนเลย ไม่ใช่ร้านอาหาร ค่อยคนเลย แล้วค่อยก็จะกิน คนเลย แล้วก็ทำเสร็จเลย ใครมั่งเนี่ย ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน ถ้าดาอ่านไม่ทั่วถึง เพราะว่าดาทำกับข้าวอยู่นะคะ ติชมได้นะคะ <laughs> ติชม ติชมค่อยมา อ้าว คอมเมนต์ทำไมมันค้าง ดูก่อน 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 ดูก่อนนะ คอมเมนต์นี่มันค้าง เครื่องที่อ่านมันไม่ค้าง เห็นไหมล่ะ ว่าแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว นี่ ถั่วเราก็มี นี่เราคนและคนคนคน คำว่าคนก็คนนะคะ คนก่อนคนก่อน ก่อนที่เราจะใส่มะม่วงกับผักนะคะ คนให้มันเข้าเนื้อก่อน มันจะได้แซ่บๆ นี่ นี่ เป็นตาแซ่บบ่ ยำปลาดุกฟูค่อย มันไม่ฟูก็เพราะ ไม่อยากพูดบ่อย <laughs> นี่ ชิมก่อน แซ่บแซ่บ อื้อหือ แซ่บมากเลยทุกคน ใส่มะม่วงเข้าไป อื้อหือ แซ่บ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  พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว พอดีเลย ไม่ต้องเติมอะไรแล้ว แซ่บแซ่บ เอาใส่มะม่วง ใส่ นี่ใส่เลย ใส่เครื่องเข้าไป นี่พระเอกของเราคือมะม่วง แซ่บขนาด พระเอกของเรา แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บทุกคน แซ่บ อร่อยมาก เผ็ดเปรี้ยวหวาน อื้อหือ นี่ ยำปลาดุกฟูของเรานะคะทุกคน ยำปลาดุกฟูใส่มะม่วงนะคะทุกคน ทุกคนว่าไง ค่อยปรุงใส่กระทะเลยนะเนี่ย เรา